การติดตามสถานการณ์พายุบัวลอยสำหรับทุกคนที่อยู่ในภาคเหนือและอีสานตอนบน ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตล่าสุดแจ้งว่า พายุบัวลอยได้อ่อนกำลังลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือฝนที่จะตกต่อเนื่องอีก หนึ่งถึงสอง วันขณะนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ในหลายพื้นที่ ในเช้าวันนี้ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศเกี่ยวกับสภาพอากาศว่าพายุบัวลอยไม่สามารถเคลื่อนเข้ามายังประเทศไทยโดยตรงแต่มีแนวขอบพายุและลมที่พัดเข้าหายังพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนซึ่งทำให้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เหล่านี้คาดการณ์ว่าระยะเวลา หนึ่งถึงสอง วันนี้ยังต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกสะสมและน้ำที่อาจจะล้นตลิ่งขึ้นได้ ผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสถิติฝนล่าสุดรายงานว่าตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีฝนตกทั้งในระดับเล็กน้อยไปจนถึงปานกลางและบางพื้นที่มีการตกหนักโดยเฉพาะที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งวัดได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนี่เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นถึงความรุนแรงของพายุนี้ ในกรุงเทพมหานครเองก็มีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางโดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตรที่จุดวัดประตูระบายน้ำคลองขุนศรีในเขตทวีวัฒนา ตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาที่เผยแพร่เมื่อเช้านี้พายุบัวลอยได้เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณแขวงหลวงน้ำทาในประเทศลาวและมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่ต่อไปยังประเทศเมียนมาตอนบนแต่ความรุนแรงอาจทำให้เกิดฝนตกหนักในประเทศไทยในบางพื้นที่ จากความกดอากาศต่ำที่เป็นผลจากพายุนี้ทำให้มีพายุฝนที่มาพร้อมกับร่องมรสุมโดยพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษคือพื้นที่ลาดเชิงเขาและลุ่มต่ำซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลหลากรวมทั้งน้ำท่วมขังในบางจุด ในส่วนของทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นลมค่อนข้างแรง โดยเฉพาะบริเวณที่มีพายุมีความสูงถึง สาม เมตรด้วยเหตุนี้ขอให้ชาวเรือระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการออกไปในทะเลในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัย การติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงนี้เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท TMD ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อโดยตรงที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้คุณคิดว่าเราสามารถเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมได้อย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่าง